ไอ้จ้ะ ฮะวันนี้มาเสริมสวย วันนี้ <laughs> เอาตรงนี้เหรออ๋อหน่อยปุกจุกตรงนี้ไอ้ยา ไอ้เจ้าวันนี้น้องมาปุกจุกแล้วไอ้ยาล่อจังนะไอ้ยาเละทำหน้าเลยเอาข้างหลังกันได้แต่ไม่บอกอ่ะเยอะเยอะเยอะเชิดเชิดเชิดไอ้ยาล่อจังเลยเว้ยอ่ะทางนี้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  <laughs> ไอ้ล่อจะล่อไหมฟักทองล่อไหมโอ้ไอ้เอาเลยอ๋อเอาข้างบนเลยแล้วไม่บอกนี่อย่านี่ยางผิดเลยเยอะนะโอ้ ไอ้ ด้วยจังเลยนี่มีเข้ากันฮะเอาซ้ำเขาเอาซ้ำเข้าได้เอาซ้ำเข้า แล้วซ้ำเข้าแล้วใส่ไม่บอกอ่ะเอาซ้ำเข้าเอาซ้ำเข้าไอ้จ้ะเอาซ้ำเข้าอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามไอ้ อ่ะจะสามเขาไอ้ยาล่อมาไอ้ยาล่อจัง <laughs> ไอ้ยาล่อจังเลยเลย